สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรเทวาลัยฮินดูแห่งแรกของสิงคโปร์และศูนย์มรดกอินเดีย
วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ไปเทวาลัยศรีวิรามกาลีอัมมัน นายเสครันกิษนัน ประธานเทวาลัยศรีวิรามกาลีอัมมัน และคณะกรรมการดูแลเทวาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เทวาลัยศรีวิรามกาลีอัมมัน ตั้งอยู่ใจกลางย่านลิตเติ้ลอินเดีย เป็นเทวาลัยฮินดูแห่งแรกในสิงคโปร์ ชาวอินเดียรุ่นแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐาน สร้างขึ้นถวายแด่เจ้าแม่ศรีวิรามกาลีอัมมัน หรือเจ้าแม่กาลีผู้พิทักษ์โลก มีอำนาจทำลายสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และคุ้มครองให้ปลอดภัยไม่อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ชาวฮินดูเชื่อว่าพระแม่กาลี คุ้มครองผู้เคารพศรัทธา บางคนมาสักการะและขอพร ให้ได้ตำแหน่งสูงขึ้น ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือหญิงที่ไม่มีบุตร ขอให้มีร่างกายสมบูรณ์มีบุตรได้ ตามประวัติเทวาลัยนี้ รู้จักกันในหมู่ชาวทมิฬ ว่าวัดสุนัมบูกัมบัมโควิล แปลว่าวัดแห่งหมู่บ้านปูนขาวเพราะชาวทมิฬอินเดียมาทำงานที่เตาเผาปูนขาวในบริเวณนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อเทวาลัยทรุดโทรม เหล่าคนงานในละแวกนั้นได้ร่วมกันบูรณะซ่อมแซม เชิญรูปปั้นเจ้าแม่กาลีจากอินเดียใต้มาประดิษฐาน จึงได้ชื่อว่าศรีวิรามกาลีอัมมัน เทวาลัยนี้ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สร้างราชโคปุระหรือซุ้มประตูด้านหน้า ลักษณะเป็นเรือนย่อสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่จำนวน แปด แท่ง และเรือนยอดขนาดเล็กอีกจำนวนมาก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้จัดพิธีฉลองในโอกาสบูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จสิ้น มีอาคาร หก ชั้นหลังใหม่ มีห้องจัดงานสมรส ห้องอเนกประสงค์ และที่พักสำหรับเจ้าหน้าที่เทวาลัย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบูชาพระคเนศวร พระแม่กาลี และได้ทอดพระเนตรรูปปั้นเทพต่างๆของฮินดู เช่นพระแม่กาลี พระศิวะ พระอุมา พระวิษณุ พระพิฆเนศ พระลักษมี และรูปปั้นเครื่องสีตำนานเทพต่างๆ เช่นเรื่องกำเนิดพระคเนศวรตามเรื่องราวในปุราณะ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์มรดกอินเดีย นางสาวชางวีนีประธานคณะกรรมการเจ้าหน้าที่บริหารคณะกรรมการมรดกแห่งชาติสิงคโปร์ ผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ศูนย์มรดกอินเดียเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่แสดงเรื่องราวชาวอินเดียในสาธารณรัฐสิงคโปร์ ตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ ระหว่างอินเดียกับภูมิภาคเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมอินเดีย การก่อตั้งชุมชนอินเดียในสิงคโปร์ รวมทั้งสิ่งก่อสร้างที่ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมอินเดียแบบดั้งเดิมกับสมัยใหม่ ขณะนี้ศูนย์มรดกอินเดียจัดแสดงนิทรรศการพิเศษสองเรื่องคือ นิทรรศการ Indian in Singapore Past and Present และนิทรรศการ Chetti Malacca of the Strait Rediscovering Peranakan Indian Communities นิทรรศการ Indian in Singapore Past and Present จัดแสดงมาตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เล่าถึงความเป็นมาและพัฒนาการของชุมชนชาวอินเดีย ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ หนึ่ง จนถึงปัจจุบัน ผ่านศิลปะวัตถุต่างๆ เริ่มด้วยส่วนจัดแสดงที่ หนึ่ง การติดต่อกันในสมัยโบราณ การรับวัฒนธรรมอินเดียในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งถึงสิบเก้า จัดแสดงพระพุทธรูปและเทพฮินดูโบราณ และชิ้นส่วนวัตถุโบราณ เปรียบเทียบระหว่างศิลปะในอินเดียกับศิลปะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้เห็นการติดต่อเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคเอเชียใต้กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทางด้านศาสนา การค้าและศิลปะวัฒนธรรม โดยเฉพาะความเชื่อมโยงระหว่างศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม ส่วนจัดแสดงที่สอง ถิ่นฐานเดิม และเส้นทางการเดินทาง หลักแหล่งเดิมและการอพยพ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด แสดงการอพยพและการก่อตั้งชุมชนอินเดียในสิงคโปร์ และประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงเวลาต่างๆ ส่วนจัดแสดงที่ สาม ผู้บุกเบิก ชาวอินเดียรุ่นแรกในสิงคโปร์และมาลายา ช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ แสดงชีวิต สังคม วัฒนธรรมชาวอินเดียในยุคแรกเริ่ม เมื่อแรกเข้ามาตั้งถิ่นฐานในสิงคโปร์มาลายา ประวัติการบุกเบิกสิงคโปร์และมาลายาของชาวอินเดียในยุคแรกเริ่ม ส่วนจัดแสดงที่ สี่ การตื่นตัวปฏิรูปสังคมและการเมืองของชาวอินเดียในสิงคโปร์และมาลายา ช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ แสดงความคิดเรื่องการต่อต้านการล่าอาณานิคมและเอกราช ส่วนจัดแสดงที่ ห้า การสร้างชาติการมีส่วนร่วมในการสร้างชาติสิงคโปร์ของชาวสิงคโปร์เชื้อสายอินเดีย ช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน แสดงคุณูปการของชาวอินเดียและชุมชนอินเดียที่มีต่อสิงคโปร์ในด้านต่างๆ และบทบาทสำคัญของชุมชนอินเดีย ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการพิเศษกลุ่มชนมลาเชตติในดินแดนแถบช่องแคบมะละกา การสืบค้นชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนปารานากันกับอินเดีย เป็นนิทรรศการชั่วคราวจัดแสดงตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศูนย์มรดกอินเดียร่วมกับสมาคมอินเดียเปรานากันจัดแสดงประวัติความเป็นมาของชุมชนเชตติครีโอนคำว่าเชตติหรือเจตีเป็นภาษาทมิฬแปลว่าพ่อค้า คือคำว่าเศรษฐีภาษาสันสกฤต นิทรรศการบอกเล่าถึงชีวิตพ่อค้าชาวทมิฬที่เข้ามาตั้งรกรากในพื้นที่มะละกา ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ได้แต่งงานกับหญิงสาวเชื้อสายมาเลจีน และก่อตั้งชุมชนเชตติขึ้น สื่อสารกันด้วยภาษามาเล ทมิฬ และจีน ปัจจุบันคาดว่ามีชุมชนเชตติครีโอในสาธารณรัฐสิงคโปร์ประมาณ ห้าพัน คน เดิมตั้งถิ่นฐานอยู่มะละกา ต่อมาเมื่ออังกฤษปกครองแถบนี้ การเดินทางไปมะละกาสะดวกขึ้น ได้อพยพมาอยู่ในสิงคโปร์ ตั้งถิ่นฐานทำการค้ารุ่งเรือง มีวัฒนธรรมพิเศษ เพราะชายชาวเจตี แต่งงานกับหญิงมาเลหรือจีน เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรม เป็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ของชนกลุ่มนี้ โอกาสนี้ทรงพระดำเนินไปถนนเคมเบล ย่านลิตเติ้ลอินเดีย สมาคมลิตเติ้ลอินเดียในสิงคโปร์ได้จัดเทศกาลปงการ เทศกาลฉลองการเก็บเกี่ยวของชาวอินเดีย เป็นหนึ่งในเทศกาลเฉลิมฉลองที่สำคัญที่สุดของชาวทมิฬ ในรัฐทมิฬนาทูของสาธารณรัฐอินเดีย สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา และสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เทศกาลปงการตรงกับวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด มกราคม ทางสมาคมลิตเติ้ลอินเดียในสิงคโปร์ได้จัดการเฉลิมฉลองเทศกาลปงการเป็นเวลาหนึ่งเดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำว่าปงการแปลว่าการเดือดและการล้นออกมาของนมและข้าว ซึ่งเกิดจากการนำข้าวใหม่มาหุงให้ฟูขึ้น เป็นสัญลักษณ์ของการเหลือกินเหลือใช้ พิธีปงการมีในช่วงเดือนไทยของชาวทมิฬ ประมาณกลางเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ในช่วงเทศกาลปงการนี้ ชาวทมิฬจะตกแต่งบ้านเรือนด้วยใบกล้วยและมะม่วง ประดับประดาเป็นชั้นๆ ให้มีความสวยงาม และใช้แป้งข้าวเจ้า ผสมสีวาดเป็นลวดลายต่างๆ เรียกว่าโกลัม โอกาสนี้ทอดพระเนตรฟาร์มสัตว์มงคล ส่งให้อาหารแก่โคและแพะ สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา ทั้งจากอินเดีย จีน มาเลเซีย อังกฤษ แต่ละเชื้อสายมีอัตลักษณ์ วัฒนธรรมประเพณี และความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ความพยายามแก้ปัญหาร่วมกันช่วยสร้างความมั่นคง ความเจริญให้ประเทศ การสร้างศูนย์เรียนรู้ เช่นศูนย์มรดกอินเดีย นำเสนอน่าสนใจทันสมัย เข้าใจประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาวอินเดียที่เข้ามาในสิงคโปร์ การเชื่อมโยงติดต่อระหว่างเอเชียใต้กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทางด้านวัฒนธรรมประเพณี แนวความคิดทางการเมืองและการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นส่วนสร้างความเจริญเติบโตโดยรวมให้สิงคโปร์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ หอประชุมอนุสรณ์ร้อยปีคุณย่าประสาทรักเลี้ยง มหาวิทยาลัยพิษณุโลก ตำบลสมอแข อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ คน โอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานและการประพฤติตนความว่า บัณฑิตทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้นั้น จะถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ มีความคิดและมีสติปัญญา สามารถนำความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมานำมาใช้แก้ไขปัญหาต่างๆได้ ซึ่งในปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าด้านวิทยาการต่างๆที่มีอยู่อย่างแพร่หลาย ดังนั้นบัณฑิตทุกคนจะต้องหมั่นศึกษาค้นคว้าหาความรู้ พร้อมทั้งข้อมูลความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ตลอดจนความก้าวหน้าของโลกปัจจุบันอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้ต่างๆที่ได้ศึกษามาประกอบสัมมาชีพ และสามารถดำรงอยู่ร่วมกันในสังคม ตลอดจนประเทศชาติอย่างเป็นสุขสืบไป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประธานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคริสเตียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปอาคารกีฬาในร่มมหาวิทยาลัยคริสเตียน อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคริสเตียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับประทานปริญญาบัตรในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบ คน โอกาสนี้ประธานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าตามที่มหาวิทยาลัยได้ดำเนินงานด้านต่างๆตามที่รายงานให้ก้าวหน้าด้วยดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการผลิตบัณฑิตที่มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีอัตลักษณ์ทางคุณธรรมจริยธรรมสื่อสารภาษาอังกฤษและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพทั้งมีความชำนาญในการปฏิบัติวิชาชีพตามมาตรฐานสากลนั้นเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยิ่งเพราะจะทำให้ผู้สำเร็จการศึกษามีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมทั้งวิชาความรู้คุณธรรมความดีและความสามารถ ท่านทั้งหลายควรภาคภูมิใจที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ขอให้ทุกท่านสำนึกตระหนักในบทบาทหน้าที่ของตนเองที่จะต้องประพฤติตนปฏิบัติงานให้สมควรแก่วิทยาฐานะโดยนำความรู้คุณธรรมความดีและความสามารถที่ศึกษามาอบรมมาไปใช้ดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานด้วยความตั้งใจขยันหมั่นเพียรรู้คิดและซื่อสัตย์สุจริตเพราะการประพฤติตนปฏิบัติงานได้ดังนี้จะส่งเสริมแต่ละคนให้ได้รับความสำเร็จก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองทั้งในชีวิตและหน้าที่การงานตามที่มุ่งหมายสมกับเป็นบัณฑิตแห่งมหาวิทยาลัยนี้อย่างแท้จริง องคมนตรีเชิญถุงและตะกร้าพระราชทานไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานจำนวน หกสิบ ถุงไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครณลานอเนกประสงค์หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสและเชิญถุงพระราชทานจำนวน ห้าสิบเจ็ด ถุงไปมอบแก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่ปฏิบัติหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบณศาลาการประเรียนวัดศรีสาคร ต่อจากนั้นองคมนตรีได้เชิญถุงพระราชทานและตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปถวายแด่พระสงฆ์จำนวนหนึ่งรูปและมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบจำนวนสี่นายณโรงพยาบาลสุไหงโกลกรวมทั้งเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานจำนวนสองตะกร้าไปมอบให้แก่ญาติครอบครัวพระสงฆ์ที่มรณภาพณวัดรัตนานุภาพอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส ที่ห้องประชุมหนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมประชุมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากนั้นได้เดินทางไปโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเพื่อไปเยี่ยมและเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่สิบตรีสราวุธอมมูลสังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะรักษาความปลอดภัยครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสอง บริเวณหน้าที่ทำการกศน.ตำบลเมาะมาวีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ที่โรงเรียนบ้านบูโกะอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครที่ปฏิบัติภารกิจและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ชุดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจจากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบจำนวนสองรายณโรงพยาบาลปัตตานีรวมทั้งเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจจำนวน ห้าสิบ ชุดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจณสถานีตำรวจภูธรนาประดู่อำเภอโคกโพ องคมนตรีได้อัญเชิญพระราชกระแสแสดงความห่วงใยมายังเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่และประชาชนทุกคนซึ่งได้กำชับให้องคมนตรีลงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่ผู้ได้รับสิ่งของพระราชทาน พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการจัดทำแผนปฏิบัติงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการจัดทำแผนปฏิบัติงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงการหลวงมีภารกิจสำคัญคือการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและพระราชปณิธานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดสร้างสุขปวงประชามีเป้าหมายสร้างอาชีพแก่ราษฎรพัฒนาสังคมและชุมชนชาวเขาให้อยู่ดีกินดีเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อม ชุมชนโครงการหลวงเป็นชุมชนต้นแบบที่มีการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างเหมาะสมเริ่มต้นดำเนินการที่สถานีเกษตรหลวงอ่างค้างในลักษณะของอ่างค้างโมเดลเพื่อนำไปเป็นต้นแบบพัฒนาพื้นที่สูงแห่งอื่นๆการประชุมครั้งนี้เพื่อให้การพัฒนาของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันมูลนิธิโครงการหลวงอยู่ระหว่างทบทวนและปรับแผนยุทธศาสตร์องค์กรจากระยะ สาม ปีเป็น สี่ ปีเพื่อให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ